น้องปราง
อา
กัญญ์ณรัณสวยมากบอกเลยว่าเรามาลุ้นเรื่องหัวใจเขาหน่อย
ยังไง
เพราะว่าเขาโสดอยู่ช่วงนี้รวมไปถึงหนุ่มคนนี้โอบนิธิเขาก็โสดเหมือนกัน
นะ
คนโสดกับคนโสดมาเจอกันเราจะไม่ได้จิ้นได้ยังไง
โอ้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าว่าแต่แฟนคลับเชียร์เลยนักข่าวอย่างเราก็เชียร์
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีกลิ่นความรักลอยมาแล้วลอยมาตั้งแต่วันที่น้องโอบนี่นะเขาหอบดอกไม้ไปยินดีกับน้องปราง
ค่ะ
ตอนที่แถลงข่าวเปิดตัวเป็นศิลปินค่ายพี่กึ้งเขาน่ะ
นี่ไง อ๋
นี่ไง
พี่กึ้งน่ะตัวหลอกไม่ใช่นะไม่เกี่ยวเลยเป็น
อ
เขาทำงานร่วม
ค่ะ
เจ้านายลูกน้องเฉยๆ
กัน
อืม
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้หนุ่มโอบเขาก็เปิดซิงเกิลใหม่เหมือนกันชื่อเพลงเขานะ
ค่ะ
อย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใคร
บอกใครเปล่า
บอกเลยว่าไม่ง้อใครค่ะควักเงินทำเองครึ่งล้านไป
เออ
เลิศ
เลย
โอ้โฮ
ตอนแรกเราก็นึกว่าปรางเนี่ยเขาจะไม่มาเซอร์ไพรส์มั้งเดี๋ยวกลัวเป็นคงเป็นข่าวอะไรหรือเปล่า
อืม
ที่ไหนได้ค่ะอุ้ยเขาไปยินดีกันถึงห้องแต่งตัว
เออ
ไปแบบ exclusive
นี่ไงๆ
น่ะ
แต่ว่าเขาก็ลงรูปลงคลิปให้
เออ
FC ได้ดูด้วยไม่ได้มาเป็นช่อดอกไม้นะเขาเอาต้นไม้มาให้จะได้ไปปลูกไปเลี้ยง
น่ารักจังเลย
อุ๊ยหรือว่าต้น
ดูกันต่อ
โอ้ย
รัก
โอ้ย จริงด้วย
อันนี้แถวบ้านดิฉันไม่ได้เรียกว่าต้นรักค่ะแต่ว่าเขาก็น่าจะดูมีความรักอยู่
ต้นอะไรนะคะ
เนี่ยคนกดไลค์พร้อมลงใน
เนี่ย
IG กันใช่ไหมคุณผู้ชมเราไปถามน้องโอบหน่อยเรื่องข่าวการออกดงออกเดทตกลงจีบกับปางหรือเปล่าเนี่ยฮะยังไง
ค่ะอืม
โอบบอกว่าไม่ได้นัดกับปรางมา2คน2ต่อ2นะพี่
ค่ะ
คือมีการนัดกินข้าวนัดจริงนัดผ่านผู้จัดการ
อ๋อ
เข้าใจคนที่เชียร์เพราะว่าผมก็โสดปรางก็โสดอนาคตจะเป็นยังไงไม่แน่
อืม
ถ้าคนไม่ได้ชอบเขาก็ต้องตอบใช่ไหมเป็นเพื่อนกันแต่
เป็นเพื่อนกัน
อ้อ
นี่เขาบอกว่าไม่แน่แต่ตอนนี้หนุ่มโอบประกาศว่าโสด
ครับนี้
1000% เลย
อืม
ส่วนเรื่องความรักเจ้าตัวขอติดแฮชแท็กให้กับตัวเองว่ามีเมื่อพร้อม
นะ
เดี๋ยวไปฟังโอบนิธิดีกว่าจ้า
เขามาแสดงความยินดีในห้องแต่งตัว กลับไปแล้วเขามีธุระชวนกินข้าวผ่านผู้จัดการ มีผู้จัดการไปด้วยกันเอ๊ยยังไงดีนะคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าพร้อมแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบว่ารีบเร่งมีความรักหรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแฮชแท็กรอวันพร้อม มีหัวใจแต่ไม่อยากรักมีหัวใจแต่ไม่อยากรัก
มีหัวใจแต่ไม่อยากรัก
จริงเปล่า
เก็บเอาไว้บอกใครหรือเปล่าครับ
ลุ้นต่อไป
เอาเป็นว่า
ลุ้นหลายคู่เลยช่วงนี้
น่าจะลุ้นได้
ค่ะ
ค่ะ
น่าจะมีกำลังใจในการลุ้น่ถูกไหม
ใช